คลิปนี้ดอนมาแนะนำการใช้งานการยืนยันตัวตนเข้า Facebook ชั้นที่ 2 ครับ โดยใช้แอป Google Authenticator ในการสร้างรหัสครับ ซึ่งได้ผ่านการเข้าชั้นที่ 1 คือใส่ Username และ Password แล้วครับ การใช้งานแบบนี้ได้เราต้องไปเปิดการยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้นมาก่อน แล้วก็เลือกการรับรหัสจากแอปยืนยันตัวตนครับ ดอนทำวิดีโอการเปิดใช้งานการยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้นไว้ครับ จะแปะลิงก์ไว้ในคำอธิบายวิดีโอนี้ครับ ไปดูการใช้งานจริงกันเลยครับ Facebook จะขอให้เราส่งรหัสยืนยันชั้นที่ 2 เมื่อเรามีการใช้งานอย่างนี้ครับ ขณะที่ผมใช้งาน Facebook โดยปกติอยู่ในแอป Facebook มีการเข้า Facebook ด้วยบัญชีของผมอีกครั้งจากตัวเล่นเว็บ ซึ่งปกติผมจะไม่เข้า Facebook ด้วยเว็บในมือถือ หลังจากที่ลงชื่อใส่รหัสผ่านเข้าสู่ระบบในเว็บ Facebook ได้แล้ว ระบบ Facebook ได้ช่วยป้องกันการเข้าระบบโดยทำ2อย่างดังนี้ครับ ขอรหัสเข้าสู่ระบบจากตัวสร้างรหัส และแจ้งเตือนไปหา Facebook อันที่เราใช้งานประจำปกติครับ เจ้าของบัญชี Facebook ตัวจริง มีตัวสร้างรหัสอยู่ครับ ทำการเปิดตัวสร้างรหัสครับ ของผมใช้ Google Authenticator ครับ ทำการเปิดแอป Google Authenticator ขึ้นมาครับ แล้วทำการคัดลอกชุดตัวเลขครับ โดยกดที่ตัวเลข จะเป็นการคัดลอกครับ แล้วนำไปแปะใน Facebook ตัวที่ขอรหัสยืนยันครับ แล้วดำเนินการตามขั้นตอนครับ คือส่งรหัส เลือกบันทึกเบราว์เซอร์นะครับ กดดำเนินการต่อครับ ถึงแม้จะเข้าระบบได้นะครับ Facebook ก็ยังส่งข้อความแจ้งเตือนไปที่ Facebook ของเราอันที่เราใช้งานเป็นประจำครับ ตัวที่ใช้งานเป็นประจำของผมคือแอป Facebook ครับ เดี๋ยวไปเปิดดูข้อความกันครับ ที่กระดิ่งด้านล่างนะครับ มีข้อความแจ้งเตือนเข้ามา แจ้งตามข้อความนี้เลยครับว่ามีการเข้าใช้แบบผิดปกติครับ โปรดตรวจสอบ เรียบร้อยครับ การยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้น ด้วยตัวสร้างรหัสครับ พบกับเนื้อหาการสร้างรายได้จาก YouTube และ Facebook กันต่อในคลิปหน้า สวัสดีครับ